ครับผม วันนี้ก็จะมา รีวิวเครื่อง คร่าวๆนะครับผมว่าการใช้งาน เป็นอย่างไร มีฟังก์ชันไหนบ้าง ปุ่มไหนเอาไว้ทำอะไรบ้างนะครับ ก็เป็นรุ่น ut204a นะครับ รุ่นนี้เนี่ย จะสามารถวัด แรงดันกระแสตรงกระแสสลับ แล้วก็ กระแส ทั้งกระแสตรงแล้วก็กระแสสลับได้ถึง 600 แอมป์ แล้วก็วัดอุณหภูมิได้ วัดไดโอดได้ มา เริ่มกันเลยนะครับ บิด มาดูปุ่มก่อน ปุ่ม select เนี่ย ปุ่มสีฟ้าเนี่ยเอาไว้เลือกเมนูที่เป็นสีฟ้านะครับ อย่างเช่นตรงนี้ เลือกเป็นไดโอด เลือกเป็นแบบมีเสียง หรือว่าเลือกเป็นแบบวัด ค่า capacitor ส่วนตัวนี้ก็เลือกเป็นกระแสสลับนะครับ เป็นกระแสสลับหรือว่ากระแสตรง แอมก็มีเหมือนกัน เลือกเป็นกระแสสลับกระแสตรง เวลาวัดอ่ะมันจะไม่ขึ้นถ้าเราไปวัด กระแสตรง แล้วเราเลือกไปที่กระแสสลับนะครับ ค่ามันจะไม่ขึ้น มาลองเล่นเครื่องดู ลืมไปอีก2ปุ่ม ปุ่ม REL นี้ก็คือ ปุ่มที่เอาไว้ดูค่า เรียลไทม์นะครับ ซึ่งถ้ากดอีกครั้งหนึ่งเนี่ย มันจะเป็น ค่าเขาเรียกค่าเดลต้า คือค่าความแตกต่างของค่าที่เปลี่ยนไปนะครับ <coughs> ส่วนปุ่มโฮปุ่มสีเหลืองปุ่มนี้ ก็คือ เอาไว้ โฮค่า ก็คือเอาไว้หยุดค่าเวลาค่ามันวิ่งวิ่งยังไงครับ เราก็อยากอ่าน เราก็กดไว้มันก็จะหยุดค่านั้นไว้ <coughs> มาเริ่มดูฟังก์ชันแรก ฟังก์ชันวัดแรงดันหรือค่า voltage นะครับ คือตอนนี้มันยังอยู่ที่ ค่า DC ที่เห็นค่ามันวิ่งอย่างเงี้ย คือมันวิ่งก็จริงครับ แต่ว่า มันวิ่งไม่เยอะ มันวิ่งไม่เยอะ แต่เห็นเป็น50อะไรเงี้ย อาจจะดูแบบเยอะครับ แต่ถ้ามาดูหน่วยจริงๆ มันคือหน่วยมิลลิโวลต์ หน่วยมิลลิโวลต์ ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่า อยู่ตรงมุมนี้นะครับ มันจะเขียนว่ามิลลิโวลต์ ซึ่งหมายถึงต้องคูณ ต้องหารด้วย 1,000 นะครับ ถึงจะเป็นค่าจริง อย่างค่านี้ก็คือ จะเหลืออยู่ที่ เอา 70 หาร 1,000 นะครับ ก็เหลือ 0.0 โอ้ มากกว่า 76 มิลลิโวลต์ ก็คือ 0.77 โวลต์นั่นเองนะครับ ก็คือถือว่าน้อยมากนะครับ ถือว่าน้อยมาก เรายังรับได้นะครับ แต่ บางท่านอาจจะคิดว่า มันวิ่งไปเยอะอะไรเงี้ย ยังไม่ถึง 0.1 แอมป์เลย ค่า DC นะครับ ถ้าผมมา short circuit มันก็จะกลายเป็น0ใช่ไหมครับ ค่าแรงดัน short circuit กลายเป็น0กลายเป็น0นะครับ แล้วก็ ถ้ากด select เนี่ย มันก็จะเลือกเป็น AC ให้ดูตรงนี้ ตรงมุมนี้เป็น AC ค่า AC นี่ก็วิ่งอยู่ไม่ถึง 1 แอมป์นะครับ ก็คือประมาณ 0.1 แอมป์ ก็ถือว่าเป็นค่าที่ไม่มากเท่าไหร่นะครับ พอเรามาช็อต เอาสายมา short circuit ก็จะกลายเป็น0เดี๋ยวจับมือเดียวไม่ค่อยถนัดนะครับ มา short circuit แล้วก็กลายเป็น 0.0 นะครับ ก็ถือว่าวัดได้ปกตินะครับ ต่อมาเป็นค่าโอห์มหรือค่าความต้านทาน คือตอนนี้ เรา สายเราเนี่ยแยกออกจากกัน แยกออกจากกันค่าจะอยู่ที่ OL ย่อมาจาก Overload คือ Overlength นะครับ คือ Open Circuit ก็คือความต้านทานสูงมาก แต่ถ้าเรา short circuit ค่าความต้านทานก็จะเป็น0ค่าความต้านทานก็จะเป็น0นะครับ ถ้าเรากด select ตรงนี้จะเห็นสัญลักษณ์ของไดโอดข้างบน ตอนนี้ผมไม่ได้ short circuit นะครับ ก็คือเอาไว้วัดเขาเรียก ให้วัดว่าไดโอดเนี่ยใช้ได้หรือเปล่า หรือว่าไดโอดเนี่ย ใส่ถูกด้านหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ นี่พอช็อต ก็คือใส่ถูกด้านก็ความต้านทานก็เป็น0ก็จะขึ้น0 0นี้นะครับ ต่อมาก็เป็นฟังก์ชันอะไร อันนี้ก็คือ เป็นเสียงนะครับ เป็นเสียงที่ใช้ทดสอบ ถ้า short circuit ก็จะมีเสียง แล้วก็มีค่าที่วัดออกมาเป็นโอห์ม ก็คือวัดโอห์มนั่นเอง แต่มีเสียงประกอบด้วย อันนี้ก็คือวัดค่าความเก็บประจุ วัดตัวเก็บประจุนะครับ มีค่าเป็นนาโนฟารัด ต่อไป ฟังก์ชันเฮิร์ต ฟังก์ชันเฮิร์ตก็คือวัดความถี่นั่นเอง ก็คือวัดไฟบ้านก็จะอยู่ประมาณ 50 เฮิร์ตซ์นะครับ ไม่หนีไปไหน แต่ก็ต้อง ต่อมาเป็นฟังก์ชัน อุณหภูมินะครับ ต้องใช้สายวัดอุณหภูมิวัดนะครับ ก็ไม่ยากอะไร ก็ฟังก์ชันแอมป์เนี่ย ก็คือฟังก์ชันวัดกระแส อันนี้ก็ อยู่ที่ range 40 แอมป์ range 40 แอมป์ก็ แล้วก็เป็นไฟกระแสตรง อาจจะมีดิ้นบ้างเล็กน้อยอยู่ที่ 0.0 0.2 0.3 ประมาณนี้ครับ แต่ก็ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ จาก 40 โวลต์ก็ดิ้นประมาณ 0.2 ก็ประมาณ 4% 3% ประมาณนี้ครับ แล้วก็เป็น AC AC ก็จะดิ้นน้อยลงหน่อย ดิ้นไม่มาก แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่า clamp meter ยี่ห้อดีๆก็ มันก็ดิ้นเหมือนกัน ค่ามันก็ดิ้นเหมือนกัน ไม่ต้องตกใจครับ ถ้าค่ามันดิ้นเป็นแอมป์เป็น1แอมป์2แอมป์อย่างเงี้ยค่อยกังวลนะครับ อันนี้มัน ดิ้นอยู่ใน range ที่รับได้นะครับ ต้องทำใจด้วยครับ มันเป็นของจีนนะ แต่ก็สามารถใช้งานจริงได้ ต่อมาเป็น range 600 แอมป์ range 600 แอมป์ก็ นิ่งเลย นิ่งเลยอยู่ที่9อยู่ที่9แอมป์นะครับ ก็600ดิ้น9ก็ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่เท่าไหร่ครับ นี่จะเลือกเป็น กระแสสลับ กระแสสลับก็อยู่ที่ประมาณ ก็ไม่ค่อยดิ้นเท่าไหร่ อยู่ที่ 0.00 ส่วนค่าจริงที่วัดไปก็จะเป็นอีกวิดีโอนึงนะครับ ที่วัดไฟบ้านให้ดูก็ ค่าก็ ไม่เลวร้ายครับ ก็คือวัดได้ เมื่อเทียบกับตัวที่ดี นะครับผม ก็เครื่องนี้ก็ ไม่ได้เสียนะครับ ก็คือใช้งานได้ปกติ ครับผม ก็ขอ จบการรีวิวคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ